ครูครับไอ้มีดที่มันมาจากโรงงานเนี่ย มันตั้งมุมมากี่องศา <laughs> มันตั้งมุมมากี่องศา ถ้าตอบถ้าตอบแบบแบบชัดเจนก็คือ ต้องถามที่โรงงานเขาเขาจะมีเขาจะมีสเปคของเขาเอาแบบชัวร์ๆนะแต่ถ้าเราเราไม่สามารถถามจากโรงงานได้ เราก็ต้องหาสิ่งเทียบเคียงมาเพื่อมาอธิบายมันนะครับยกตัวอย่างเช่น คุณมีกล้องส่องพระ คุณก็ส่องไปที่คมเลยนะฮะแล้วคุณก็บันทึกภาพ หรือคุณมีมีกล้องที่มันขยายเข้าไปได้ แล้วคุณก็บันทึกภาพออกมา คุณจะพบว่าคุณจะพบภาพที่มันเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ยนั่นก็คือปลายคมกับตูดมันอะ เนี่ยได้รูปอย่างนี้มานะครับยังไงก็ได้คุณบันทึกมันมาให้ได้ก็แล้วกัน แล้วคุณก็ แล้วคุณก็เอาเอาไปทาบเอาไปทาบกับกระดาษขีดเส้นขีดเส้นควบมันมาขีดเส้นโครงร่างมันมา แล้วคุณก็เข้า Excel วาดมุมขึ้นมาเพื่อวัดค่ามุมตรงนั้นน่ะคุณก็จะรู้แล้วว่ามันมุมเท่าไหร่ นั่นคือวิธีการวัดโดยตรงนะครับ นี่ วัดโดยตรงแบบนั้นน่ะก็ได้นะครับ หรือถ้าวัดแบบนั้นไม่ได้ ก็ลองคำนวณดูเนี่ย จากปลายคมถึง ถึงสันที่มันเนี่ย ถึงเส้นคมตรงเนี้ย ความสูงมันอ่ะกี่มิลลิเมตร แล้วก็หาความกว้างของมันอ่ะ แล้วก็คำนวณก็สามารถทำได้นะครับนี่ ทีนี้ถ้าทำแบบนั้นแล้วก็เอ๊ะปวดหัวจังเลยว่ามันทำยังไงดีถ้างั้นมาดูเครื่องมือมาตรฐานนะครับ ที่ นี่ ที่ผมใช้ก็แล้วกันนะฮะมันก็เป็นไอแผ่นเอาไว้ทาบกับเครื่องรับคมมีดนั่นแหละนะฮะมันก็จะมีตัวตั้งคมตรงเนี้ยมุมสี่สิบ ยี่สิบห้านี่สามห้า สามสิบผมต้องการจะเจียมุมไหนผมก็เอาตัวนี้ไปทาบ แล้วก็วัดมุมมันออกมา โดยปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสอง ประมาณยี่สิบสองถึงยี่สิบห้านั่นแหละมุมคมมีดนะฮะซึ่งมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะฮะ เนี่ยก็จะมุมประมาณมีดโรงงานมานี่แหละประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบห้านะครับทีนี้ถ้ามันยิ่งบางมากๆวัสดุก็ต้องคุณภาพแข็งแรงไปด้วยนะเพราะแรงที่มันมากระทบกับปลายคมมีดคุณจะทื่อบ่อยนะฮะจะทื่อง่ายถ้ายิ่งถ้ามันยิ่งคมมากๆนะฮะมันจะยิ่งทื่อง่าย ทีนี้ไอ้คมที่ว่าเนี่ย ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมันคือหนึ่ง bevel นะครับหนึ่ง bevel คือด้านเดียวนะ คือคมเดียวนะที่คุยกันเนี่ยเนี่ยเช่นตัวเนี้ยคมยี่สิบห้าองศาเนี่ยนะครับ มุมที่ตั้งเนี่ยมันคือหนึ่งด้านนะก็คือถ้าคุณทาบก็คือด้านหนึ่งอ่ะยี่สิบห้าองศาถ้ามีดคุณสอง bevel เนี่ยเวลาคุณเจียคมคุณก็ต้องกลับด้านนะมันก็จะไปกินอีกยี่สิบห้าโอเคไหมสองคมมารวมกันก็จะเป็นห้าสิบครับมุมตรงนี้คือมุมหนึ่ง bevel นะเออ สองคมรวมกันก็จะเป็นห้าสิบ โอเคไหมนั่นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นมีดที่เขาทำมาขายก็จะประมาณนั้นแหละประมาณยี่สิบกว่าถึงยี่สิบห้า เหล็กอ่อนต้ององศาเยอะไหมครับก็ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะเพราะว่ามันก็จะจะรับแรงได้ไม่เยอะไงเสียดสีไปบ่อยๆปลายมันก็มันก็ไปแล้วเพราะวัสดุมันไม่ได้คมแข็ง edge retention มันไม่ได้มันไม่ได้ดีสู้พวก วี จี สิบ เอส สามสิบห้า วี เอ็น ไงถ้าเป็นตระกูลล่างๆหน่อยอ่ะสี่สองศูนย์ เจ สอง อย่างเงี้ยคุณจะทำคมบางมากๆมันก็จะไม่ค่อยทนอ่ะ เท่านั้นเองนะครับคำถามคือว่าคุณจะคมไปทำไมก่อนเออคุณจะคมไปทำไมให้มันมากๆจำเป็นต้องคมครับผมจะต้องเอาไปแล่เนื้อปลาให้มันสวยงามอ่า อ่ะจะทำซาซิมิมีดคุณก็ต้องอีกแบบหนึ่งถูกป่ะมีดคุณจะหนาๆไม่ได้ แต่ถ้าผมอยากจะเอ่อให้คมมันทนหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะเลือกลับคมให้มันเป็นคมแบบ convex หน่อยคมแบบโค้งๆเป็นบัว มันก็จะลับคมก็จะทนได้นานหน่อยนะมันมีลักษณะของคมด้วยนะคมที่เป็น hollow ก็มีคมที่เป็น convex ก็มีคมธรรมดาก็มีพอแล้วแต่จะปรับตั้งอะไรมาเลยแต่ผมแนะนำนะคมโรงงานที่มันมาแหละดีที่สุดละ